จะออก
ยังไม่ออกเขาจะ100
อ๋อ
ล้านแล้วแต่ว่า
100 ล้านแล้ว
พูดจาอะไรให้เกียรติตัวประกอบ100 ล้านด้วย
โอ้ ย มีเสียงอะไรมาอีกแล้ว
Happy Birthday ไงล่ะ
หลายรอบ
To you. Happy birthday
โอ้โหลาลานา เดี๋ยวเสียงมันจะดังกว่านี้แล้วนะ
ปรบมือให้หมอเจี๊ยบหน่อยเร็ว รับเลยไปรับเลยไปรับเลย
สวัสดีฮะเชิญฮะเชิญฮะ โอ้โห
เธอรู้ตัวไหมว่าเธอกรี๊ดเจี๊ยบดังกว่าลิจิ๊กกรี๊ดลิ
รู้ตัวหรือเปล่า
รู้เธอรู้ตัวไหม
สวัสดีฮะ อ๋อขอบคุณครับ
อะไรนะกอดเลยเหรอ ชิดๆหน่อยชิดๆหน่อย ชิดกว่านี้ก็แปะสยามนะครับ ได้อีกเหรอครับ เอ้ยเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะ เอาคืนเหรอครับคุณหมอเอาคืนเหรอครับผมขอฝากไว
ซื้อข้องขวัญซื้อมาฝากน้ำตาไหลได้ของขวัญด้วย
อวยพรอะไรให้มาเอาเราเป็นคนฟังไม่ต้องใช้ไมค์หรอก
มี
วันนี้ป่วยค่ะมาหาคุณหมอ วันนี้มาให้น้องหมอช่วยรักษาให้หน่อยวันนี้พี่ป่วย
ยังไม่เอาประหลอดทิ่มปากคนไข้อีก
ก็วันนี้มา Happy Birthday น้องฤทธิ์นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็จบแพทย์เป็นแพทย์ที่ดีมารักษาคนไข้แล้วก็เป็นศิลปินที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ขอบคุณเจี๊ยบมากๆครับที่มาเป็น
ยินดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับเอาปรบมือให้หมอเจี๊ยบด้วย รู้สึกไงบ้างอยาก
เดี๋ยวมาแค่นี้เหรอจะกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาแอบดูอยู่
อ๋อเหรอ โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณ ไม่คือก่อนหน้านี้ก็ได้ติดต่อพี่เจี๊ยบคือก่อนหน้านี้ที่ลิจะต้องไปเรียน เวชศาสตร์ฉุกเฉิน เวชศาสตร์ฉุกเฉินพูดภาษาอังกฤษดีกว่า emergency medicine นะฮะ
อ๋อ ABC ABC
คือ พูดไทยไม่ค่อยชัดไงเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ใช่ฮะ
ส่วนมากจะตกอีสานมากกว่า
คือก็ปรึกษาพี่เจี๊ยบเอ๊ะพี่จะไปที่ไหนดีเนี่ยคือถ้าเกิดลิศไปรามาอย่างเงี้ยเนี่ยพี่จะดูแลลิศไหมอะไรเงี้ย คือตอนแรกจะไปรามาจริง
ก็บอกว่าดูแลแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ลิศเนี่ยได้ลองไปที่ญี่ปุ่นดูบ้างเพราะมันน่าสนใจ
ๆ คือพี่บอกว่าแกชอบงานหนักหรือแกชอบงานสบาย ประเด็นนี้น่าคิดมากบอกว่าถ้าชอบงานสบายไปญี่ปุ่นแต่ถ้าชอบงานหนักเนี่ยมารามา
เราเลยเลือก
ไปญี่ปุ่นไงฮะ คือตัดสินใจภายใน2 วินาทีหลังจากนั้นเลย
ถูกต้องก็เห็นไปรีดผ้าเป็นพ่อบ้าน
นะฮะ ไปรีดผ้าอยู่ที่นู่นไม่มีคนดูแลไง
เดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
ไปด้วยใช่ไหมเคยไป
ไปช่วยดูแล
elective ที่ญี่ปุ่นยังไง
ยังเลยนี่ไงไปก่อน
อุ้ยเชยอ่ะ นี่ไป emergency medicine ที่ญี่ปุ่นมา
สวัสดีค่ะอาจารย์ฤทธิ์
ครับไม่เป็นไรฮะ ก็ไม่อยากบอกว่า ก็ดีฮะสนุกดีที่นู่น
ดีค่ะเป็นประสบการณ์ชีวิตใช่ไหมเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวพี่ไปบ้างก็ให้ฤทธิ์พาทัวร์
แบบ เขามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะฮะ ที่นู่นมีไหมฮะที่รามามีไหมฮะ
ยังไม่มีอ่ะ
ไม่เชยอีกแล้ว คือที่นู่นเขามีเครื่อง CPR โดยใช้เครื่องมือด้วยนะฮะที่นี่มีไหมฮะ
ออโต้เปาหรือเปล่า
เอาเรียกกันเหรอฮะ
มันต้องปรึกษาพี่ก่อนได้ปรึกษาพี่ก่อนได้
อ๋อ เราลืมไปเราก็ไม่รู้ไงลืมถามชื่อเรียกเราเห็นแต่เป็นเครื่องมือแบบปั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 บอะไรเงี้ยมีที่นี่มีไหมฮะ
มี
เอามีแล้วเหรอฮะโอ้โหนี่
มี
Amazing มากเลยไปเห็นที่นู่นนะฮะ
โอเค วันหลังเดี๋ยวมาลามาได้
อ๋อได้ครับได้ครับแต่ว่าดูแลไหมฮะ
ดูแลแน่นอนค่ะ
ขนาดนั้นเลยทีเชียวเดียว <laughs> ทีเดียวเชียว
เออ งงคิดอยู่นาน
นะฮะก็ จะไปแล้วเหรอไม่ทำเป็นชวนคุยอยากให้อยู่นานๆ ไม่คือช่วงนี้ก็มีเรื่องปรึกษาพี่เจียเพราะว่านี่จะจบแล้วไงต้องเลือกว่าจะแบบ <coughs> ต่ออะไรไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเลือกไม่ได้เลย
ใช่เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวก็เลือกได้เอง
รอสักพัก รอถึงไหน ไม่เดี๋ยวเรื่องนี้เราจะมาพูดคุยให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับทุกคนเนี่ยจะได้รับข้อมูลดีแน่นอน นะฮะ แล้วก็ พี่มีอะไรจะพูดอีกไหมฮะ คือได้อยู่ทั้งวัน
พี่ว่าพี่ปล่อยให้ลิศพูดดีกว่า
ทำไมอ่ะฮะ
ฉันจะต้องทำอะไรต่อไปวันนี้
ไม่ก็นี่ไงเขาเจอกัน
ไม่ได้เจอนานคิดถึง
Seven Wonder ได้ดูหรือเปล่า Seven Wonder ถ้าไม่ดู ทำไงอะฮะ
มีแผ่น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 
อ๋อ DVD เขาขายอยู่ใช่ไหมเขายังขายอยู่ไหมอ๋อยังขายอยู่ไปซื้อได้นะฮะไปหาซื้อได้นะแต่น่าจะดูหมดแล้วแหละในนี้เพราะว่าเพื่อนถ่ายมือถือมาให้แล้วก็แชร์กันดู
ถูกยังขายอยู่ พี่ก็เห็นอย่างนั้นนะนิดหน้าเบอร์นิดนึง
ไม่ค่อยมีความ HD เท่าไหร่นะฮะ
ได้
พูดไปเรื่อยๆนะฮะ
เรื่อยเปื่อยเรื่อย
ก็ นะฮะอ๋อไม่พอไม่เอาไม่ให้
ไม่ใช่ไม่พอ คุยกันไปสิ ถ้าคุยนอนหนำใจแล้วก็ขอบคุณเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะได้กลับไปทำธุระรู้เรื่องนะ
อ๋อนี่คือมานี่คือแวะมาคือเหมือน
นี่ตั้งใจมาเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ตอนแรกอะ เพื่อน้องฤทธิ์กับแฟนคลับน้องฤทธิ์โดยเฉพาะเลยคือตามจริงวันนี้มีถ่ายละครแล้วขอคิวกองละครโดยเฉพาะใช่
จริงปะเนี่ย อ๋อ
นี่ความทุ่มเทของพี่นะตอนแรก
ขอคืนคอนคืนคิวละคร
ขอคืนคอน
คืนคิวละคร
ไม่ตอนแรกคือเนี่ยกะจะเอารถไปรับที่กองละครแล้ว
ครับ
ขณะมอไซค์ข้าง ถ้ามาไม่ทันนี่พี่จะได้บึ่งมาเลย
เอารถไปรับที่กองละครและขนาดมอเตอร์ไซค์อีกฟาก
คิดตามพี่ช้าๆนะคะอีกรอบ
อีกข้าง เอาอะไรรับอะไรหลายคัน
เดี๋ยวเล่นให้ดู นี่มารถตู้แต่ว่ารถตู้มันติดใช่ไหมกลัวมาไม่ทันก็เลยให้มอไซค์อีกคัน
ถูก
ขนาดมาข้างๆในกรณีที่ไม่ทันมอไซค์อยู่ข้างๆเกือบเนี่ย
ถูกค่ะ ก็ขึ้นมาซ้อนต่อ Happy birthday น้องฤทธิ์
เข้าใจยัง
ถึงบางอ้อเลยทีเดียว
นี่นะครับขอบคุณมากที่วันนี้มาร่วมงานวันเกิดน้องเน็ตอย่างนี้เราถ่ายรูปคู่กันไหม ให้ใครต่อใครได้อิจฉากันถ่ายภาพคู่กันจ้า อิจฉาปรบมือ ใครจิ้นใครฟินปรบมือ ใครอยากให้ลงเอยกันปรบมือ ดูหมอเจี๊ยบท่าทางลำบากใจยังไงไม่รู้ ลำบากใจ ขอบคุณหมอเจี๊ยบมากๆครับขอบคุณครับ
รักนิดรอลินนะคะ
ขอบคุณครับ เอาใหม่กันด้วย
สวัสดี
ไปส่งสิไปส่งไปส่งให้ถึงที่
กลับบ้านดีๆนะฮะเดี๋ยวไปส่งนะฮะ
เอาไปส่งชวนกินกาแฟบนห้องด้วย
ต้องไปด้วยเลยไหม
ไม่ต้อง
อ๋อเซลฟี่เซลฟี่
เซลฟี่โดยมีแฟนคลับเป็นเบื้องหลังดีไหม
ดีไหมฮะ
ถ่ายแบบ360องศาแอปใหม่
จะบอกเธอให้ฉันอยากรู้ใจ
ครับผมลำดับต่อไปพี่ฤทธิ์เราเล่นเกมกันต่อดีกว่าและเกมนี้มี